ที่จบไปแล้วนะคะเป็นชุดการแสดง เราประนมมือพร้อมกันนะคะส่งใจไปที่เทียนค่ะ น้อมใจนะคะน้อมใจ ทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรือง
โน สิทธิโชคศาสตร์ศิลปะวิทยา กรการ สื่อ นี โน ผู้ทรง ศักดิ์ คุรุ เทวะ นมานพระพฤหัสบดี พจนาสั่งสอนชน พ้นมืดมนกลับชัชวาน พ้น ไปทั่ว อนาองค์พระ ประมุขกิรติไสยยืน เป็นขวัญ โต ที่ เธอ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะและขอขอบพระคุณนะคะท่านณรงค์รัตน์กล่อมจิตข้าราชการบำนาญ
ปาเต ลาจาริยา โหนติ คุนุ ตา นุสา สกา ข้าขอ ประนม ตาลากาวุน อภิวาทนาจารย์ พระคุณ อดุล อุรุประภา ที่ ทวีขัน สิ่งสม อุดม จากนี้ประพฤติ นักระลึก พระพร ชัย รูชี อุสานัง ปา นุสา พระ สอน ให้เรืองและเรืองไป วิชา นาตการสถาพร ท่านแจ้งแสดง ปิติอวร ดังยนต์อยู่บนสา โอบเอื้อและเกื้อ ผู้นักวิจิตร อานุสิทธิ์นิรันดร์กาล ให้เอื้อต่อเกื้อ
และผู้ร่วมชุมนุมณที่แห่งนี้ ขอปฏิญาณตนว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจักบำเพ็ญตน ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี ให้สมกับได้ชื่อว่าครู
สมกับได้ชื่อว่าครู
สอน
ตั้งใจสั่งสอน
และอบรมศิษย์
และอบรมศิษย์
คนดี
ให้เป็นพลเมืองดี
เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ
เพื่อเป็นพลัง
ดี
บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี
และเป็นประ
บุรีเขต 4 ในนามของคณะกรรมการ จัดงานวันครูครั้งที่ 67 ปีประจำปี พ.ศ. 2566 รู้สึกซาบซึ้งและขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในโอกาสวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี พ.ศ. 2566 ในวันนี้ ในการ
คุณครูอาวุโส ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีเกียรติ และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ 67 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้ ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล เกียรติบัตร เพื่อประกาศเกียรติคุณ ยกย่องเชิดชูในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา ในด้านต่างๆในวันนี้ เพราะจะเป็นแม่แบบที่จะหล่อหลอมเยาวชนทั้งในระบบโรงเรียนและนอกโรงเรียน ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม มีความภูมิใจ ความภูมิใจของผู้ที่มีอาชีพครูนอกเหนือจากความสำเร็จของศิษย์ทุกคนแล้ว ความทรงจำของศิษย์ที่มีต่อครูย่อมเป็นรางวัลแห่งความดี และความสุขอย่างแท้จริง ศักยภาพของแต่ละคน อันจะส่งผลต่อสังคมที่มีคุณภาพ ซึ่งนับ ว่ามีบทบาทสำคัญในการดำเนินงาน การประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมาย และส่วนหนึ่งของการปฏิรูปการศึกษา เช่นเรื่องการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นต้น ในโอกาสวันครูครั้งที่ 67 ประจำปีพุทธศักราช 2566 นี้ ผมขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 รวมถึงพระคุณแห่งบุรพาจารย์ ได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และในโอกาสอันน่าชื่นชมนี้ ผมขอยกย่องผู้ประกอบวิชาชีพครูทุกคน ที่มุ่งมั่นทำงานเต็มศักยภาพ ขอให้ทุกคนระลึกถึงเกียรติยศที่ได้รับและรักษาไว้ด้วยความมั่นคง ด้วยกำลังใจที่เข้มแข็ง
ค่ะและพิธีวันครูนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 ครั้งที่ 67 ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะคะ เริ่มต้นณบัดนี้นะคะ ของท่านนายอำเภอบ่อพลอยแล้วก็ ท่านชลัดตะเพียนทองนาย
เนื่องในโอกาสวันครู วันที่ 16 มกราคม 2566 ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังครู และบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ ครูคือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพและศักยภาพ เพื่อนำพาประเทศชาติสู่อนาคต โดยนอกจากจะมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอน ถ่ายทอดวิชาความรู้ และฝึกฝนทักษะประสบการณ์ในแขนงต่างๆแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในการขัดเกลาบ่มเพาะและเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เด็กและเยาวชน เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีคุณธรรม และมีหลักคิดที่ถูกต้อง รวมทั้งเป็นผู้มีความรับผิดชอบ ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ และการเรียนการสอน การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ และการบริหารการศึกษาขณะเดียวกันก็คำนึงถึงคุณภาพชีวิตที่ดี